มานะครับ จะทำให้รถเข้าออกลำบากนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเรามีสถานที่จอดรถไว้ทางโซนด้านในเยอะเลยนะครับและมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกด้วยบางทีท่านไม่เชื่อนะครับก็ท่านถือว่าสะดวกอะไรแบบนี้นะครับบางทีมันทำให้ เจ้าหน้าที่เขาเดือดร้อนกันด้วยนะครับทำให้รถบัสก็เข้าไม่ได้ออกไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วสถานที่จอดรถนั้นเรามีให้เยอะนะครับแต่ท่าน ไม่ค่อยไป นะครับท่านคิดว่าเดินไกลเอาสะดวกก็ว่าอะไรแบบนี้นะครับจึงส่งผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่จอดรถไว้ในสถานีขนส่งนะครับรบกวนขอความกรุณาท่านช่วยเลื่อนรถไปจอดทางโซนด้านในนิดหนึ่งนะครับทางโซนลานจอดรถด้านในนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่อปพลนะครับคอยอำนวยความสะดวกอยู่หลายท่านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นท่านไปเลื่อนรถนิดหนึ่งนะครับงั้นก็ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับสำหรับท่านใดที่ได้จอดรถไว้ที่สถานีขนส่งนะครับรบกวนท่านช่วยขยับรถนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านจอดกันซ้อนหลายใจซ้อนหลายคันเหลือเกินนะครับที่ทำให้รถบัสเนี่ยนะครับเข้าออกไม่ได้เลยนะครับท่านอย่าลืมนะครับรถบัสนั้นต้องเข้าออก